นิพพาน ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา หมายถึงสภาวะที่หลุดพ้นจากทุกข์และการเกิด แก่เจ็บตาย ซึ่งเป็นการบรรลุถึงความสงบสุขที่ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป นิพพานเป็นสภาพที่ไม่ทุกข์ ไม่เศร้า ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่ต้องการอะไร ไม่มีกิเลส และความปรารถนาหมายถึงการสิ้นสุดของความยึดมั่นในสิ่งต่างๆ รวมถึงการปล่อยวางจากความไม่รู้ และความหลงผิดทุกชนิด การบรรลุนิพพานเกิดจากการเข้าใจ และปฏิบัติตามหลักคำสอนที่ถูกต้องของพระพุทธศาสนา เช่น การพัฒนาปัญญา การขัดเกลากิเลส และการรักษาศีล เพื่อดับทุกข์และหลุดพ้นจากวงจรแห่งการเกิด และการตาย การไปนิพพาน หรือการบรรลุนิพพานในพระพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่การเดินทางไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่เป็นการบรรลุสภาพแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ และการสิ้นสุดจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งสามารถทำได้โดยการปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ได้แก่ หนึ่ง การเข้าใจอริยสัจสี่ ทุกข์เห็นว่าทุกสิ่งในชีวิตมีทุกข์เป็นส่วนประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการเกิด แก่เจ็บตาย หรือการแยกจากสิ่งที่เรารัก สมุทัยเหตุของทุกข์ เข้าใจว่าทุกข์เกิดจากความยึดมั่นในสิ่งต่างๆ ทั้งกิเลสและความอยาก นิโรธ การดับทุกข์ เข้าใจว่าทุกข์สามารถดับได้ โดยการปล่อยวาง และไม่ยึดมั่นในสิ่งต่างๆ มรรคหนทางดับทุกข์การเดินทางอามมรรคแปด ซึ่งเป็นวิธีการปฏิบัติที่สามารถนำไปสู่การดับทุกข์และการบรรลุนิพพาน สอง การปฏิบัติอามมรรคแปด มรรคแปด คือ แนวทางการปฏิบัติที่ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง เข้าใจอำความเป็นจริง สัมมาสังกัปปะคิดถูก คิดในทางที่ถูกต้อง สัมมาวาจา พูดถูก พูดแต่คำที่เป็นประโยชน์ และไม่สร้างความทุกข์ สัมมากัมมันตะ ทำถูก กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง และมีประโยชน์ สัมมาชีวะ ทำมาหากิน ถูกวิธี เลือกการทำมาหากิน ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน สัมมาวายามะ พยายามถูกต้อง พยายามพัฒนาคุณธรรม และขัดเกลากิเลส สัมมาสติ ระลึกถูกต้อง การมีสติระลึกอยู่กับปัจจุบัน สัมมาสมาธิ ตั้งจิตถูกต้อง การฝึกสมาธิให้มั่นคง เพื่อนำไปสู่การเห็นความจริง สาม การขัดเกลากิเลส กิเลสคือ ความอยากตัณหา ความหลงโมหะ และความโกรธโทสะ ซึ่งเป็นต้นเหตุของทุกข์ เมื่อเราสามารถปล่อยวางจากกิเลสเหล่านี้ได้ จะนำไปสู่การดับทุกข์และนิพพาน สี่ การเจริญวิปัสสนา การเจริญวิปัสสนา หรือการฝึกปัญญาในการเห็นสภาพธรรมชาติของทุกสิ่งตามความเป็นจริง เช่น การเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่มีตัวตนถาวร อนัตตา การเข้าใจในลักษณะเหล่านี้ ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความยึดมั่น และการเกิดในโลกนี้ การเดินทางไปสู่การบรรลุนิพพาน จึงเป็นการฝึกปฏิบัติ และพัฒนาตัวเอง ให้เกิดปัญญาสมาธิ และศีลที่บริสุทธิ์ จนสามารถดับทุกข์ และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องด้วยครับ